ติดตามเหตุไฟไหม้นะคะที่กรุงโซลของเกาหลีใต้นะคะอยู่ในย่านกังนัมนะคะซึ่งเป็นย่านคนรวยแต่ว่าในพื้นที่เนี่ยก็มีชุมชนแออัดเกิดขึ้นนะคะเกิดเหตุไฟไหม้อย่างรุนแรงค่ะซึ่งตอนนี้มีการยกระดับเตือนภัยแล้วแล้วก็มีการระดมทางด้านของเจ้าหน้าที่ดับเพลิงแล้วก็รถดับเพลิงหลายร้อยคันเข้าไปในพื้นที่ด้วยค่ะ เกิดเหตุไฟไหม้รุนแรงวันนี้นะคะที่ชุมชนแออัดที่ตั้งอยู่ในเขตกังนัมพื้นที่ตอนใต้ของกรุงโซลเมืองหลวงที่เป็นย่านของคนรวยเห็นเปลวเพลิงสีแดงฉานลุกโชนช่วงแล้วก็ลอยขึ้นไปอย่างไม่ขาดสายเจ้าหน้าที่ประกาศยกระดับเตือนภัยไฟไหม้นี้เป็นระดับที่สองแล้วนะคะหลังจากที่ตำรวจดับเพลิงเกรงว่าไฟจะลามเข้าไปถึงเขตภูเขาที่อยู่ใกล้เคียงด้วย ตำรวจดับเพลิงเกือบสามร้อยนายพร้อมรถดับเพลิงแปดสิบห้าคันถูกระดมมาเพื่อดับไฟที่รุนแรงในครั้งนี้นะคะแต่ว่าทางการไม่สามารถใช้เฮลิคอปเตอร์ไปช่วยดับไฟทางอากาศได้เนื่องจากว่าไฟไหม้อย่างรุนแรงก่อให้เกิดกลุ่มควันฝุ่นละอองขนาดเล็กปริมาณมากปกคลุมไปทั่วโซลจนบดบังวิสัยทัศน์ค่ะ
พื้นที่ที่เกิดไฟไหม้รุนแรงครั้งนี้เรียกกันว่าหมู่บ้านกรุยริยงนะคะ เป็นพื้นที่เล็กๆที่มีแต่บ้านที่อยู่ในสภาพเสื่อมโทรม แม้ว่าจะตั้งอยู่ในเขตกังนัมซึ่งเป็นเขตที่มีผู้อยู่อาศัยร่ำรวยที่สุดแห่งหนึ่งในกรุงโซลก็ตาม ซึ่งชุมชนแออัดแห่งนี้ก็มีรายงานนะคะว่าขาดไร้ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ
รอยเตอร์รายงานว่าพื้นที่หมู่บ้านกุระยงแห่งนี้กำลังถูกนำมาพัฒนาใหม่เพื่อสร้างตึกคอนโดมิเนียมสูงหลายชั้นด้วยเบื้องต้นยังไม่มีรายงานของผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากการรายงานของสำนักงานใหญ่ตำรวจดับเพลิงและภัยพิบัติในเขตนครบาลกรุงโซลแต่ก็มีการอพยพชาวบ้านไปแล้ว สี่สิบเจ็ด คนด้วยกันค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเที่ยงนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของทาง TNN ช่อง สิบหก เพื่อไม่พลาดข่าวสาร รายการสด รวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ